ตำนะครับอย่างนี้อยากจะมีการเตือนประชาชนยังไงบ้างครับในเรื่องนี้
อ๋อครับในช่วงนี้ครับพวกส้มตำเนี่ยต้องระวังพวกวัตถุดิบที่จะมาปรุงนะครับก็ต้องเลือกให้วัตถุดิบที่มันสะอาดนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะสิ่งที่ใส่เข้าไปพวกปูต่างๆเนี่ยต้องระวังเพราะว่าในช่วงนี้มันก็จะมีพวกพยาธิต่างๆที่จะอยู่ในตัวปูแล้วถ้าเกิดมันปรุงไม่สะอาดไม่สุกเนี่ยครับก็จะติดมายังตัวเราได้ครับ
อืมแล้วเรื่องของส้มตำปูปลาร้าสำหรับปลาร้าที่ไม่ได้มีการต้มให้สุกก่อนนี่มันจะมีปัญหาอะไรกับท้องไส้ป่ะครับ
อ๋อโอเคปูปูที่เราใช้ในบ้านเราอะครับส่วนมากก็มักจะเป็นปูน้ำจืดครับซึ่งซึ่งปูน้ำจืดธรรมชาติของมันก็จะหาตามดินกับตามน้ำซึ่งในบ้านเราก็จะเป็นแหล่งของพยาธิที่ค่อนข้างเยอะที่พูดถึงมากก็จะเป็นตัวพยาธิปอดหนูซึ่งพบบ่อยหรือว่าเรียกว่าพยาธิหอยโข่งพวกนี้เกิดจากพวกหนูตามหนูนาต่างๆนะครับกินพยาธิเข้าไปแล้วก็อาจจะถ่ายมูลออกมาพอมูลออกมาปุ๊บสิ่งสิ่งที่อยู่ตามนาตามท้องไร่เช่นพวกมีปลาพวกปูหรือแม้แม้แต่หนูเองหรือแม้แต่พวกตะกรวดหรือว่าพวกหอยโดยเฉพาะพวกหอยเชอรี่อย่างเงี้ยครับมันก็จะกินตัวพยาธิหรือว่าตัวอ่อนเข้าไป
ครับ
เวลากินเข้าไปปุ๊บคนเราไปกินพยาธิที่อยู่ในตัวพวกหอยต่างๆพวกเนี้ยหรือว่าพวกปูอ่ะแล้วก็ได้รับเชื้อพยาธิเข้าไปไอ้พวกเนี้ยเวลาจะเกิดอาการเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็อาจจะ พยาธิก็อาจจะใช้เข้าไปที่สมองทำให้มีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อในสมองบางคนก็เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นต้องระวังโดยเฉพาะพยาธิที่มาจากพวกพยาธิปอดหนูเนี่ยครับมันไม่มียาที่จะฆ่าพยาธิพวกนี้
อืม
นะ
แล้วเนี่ยมีการปรุงสุกมันช่วยได้ไหมครับในเรื่องนี้
อ๋อปรุงสุกเนี่ยช่วยช่วยได้แน่นอนเลยครับเพราะว่าพยาธิเนี่ยจะตายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีการถนอมอาหารอื่นๆยกตัวอย่างเช่นพวกปลาส้มเนาะโดยเกลือที่เข้มข้นและระยะเวลาที่นานพอสมควรเนาะ ก็มีการศึกษาบอกว่าถ้าเกิดเป็นพวกประมาณหนึ่งเดือน แต่ถ้าเกิดเราซื้อมาตามท้องตลาดเนี่ยบางทีเราไม่แน่ใจว่าเขา เขาหมักหรือระยะเวลามันได้ตามมาตรฐานหรือเปล่าอันเนี้ยแนะนำให้ใช้วิธีการปรุงให้สุกจะดีกว่า นะครับต้องบอกว่ายาพยาธิที่ขายกันในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยมักจะเป็นยาฆ่าพยาธิในพวกกลุ่มลำไส้หรือพยาธิตัวกลม ไอ้พวกนี้มันสามารถฆ่าได้เนาะแต่ว่าพยาธิบางชนิดยาฆ่าพยาธิเนี่ยไม่สามารถฆ่าได้ยกตัวอย่างเช่นพยาธิใบไม้ในตับซึ่งถ้าเกิดเรากินพยาธิชนิดนี้เข้าไปปุ๊บจะอยู่ตามพวกปลาดิบต่างๆพวกปลาร้าอย่างเงี้ยครับเข้าไปปุ๊บมีโอกาสจะกลายเป็นมะเร็งของท่อน้ำดีได้พวกนี้ยาฆ่าพยาธิเนี่ยเออฆ่าได้แต่ต้องใช้ยาแบบชนิดพิเศษนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่ยาฆ่าพยาธิไม่สามารถฆ่าได้เลยเช่นตัวพยาธิปอดหนูหรือพยาธิหอยโข่งหรือพยาธิตัวจี๊ดพวกนี้ยาฆ่าพยาธิเนี่ยทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นแนะนำว่าทางที่ดีเราป้องกันก่อนนะครับโดยการรับประทานอาหารที่สุกสะอาดครับ
สมมุติถ้าเรากินเข้าไปแล้ว พยาธิที่มันมีไข่พยาธิปอดหนูอยู่ที่เป็นที่รองเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงหรือว่าต้องรักษายังไงครับอาจารย์
เออต้องบอกว่าเราไม่มีวิธีการในการที่จะฆ่าพยาธิเมื่อมันเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะป้องกันก็คือต้องป้องกันก่อนที่จะเกิดนะครับ แต่เมื่อเรากินเข้าไปแล้วปุ๊บทางเดียวคือสังเกตอาการ ถ้ามีอาการผิดปกติก็ไปโรงพยาบาลและแจ้งหมอเนาะว่าการกินอาหารสุกๆดิบๆของเราเนี่ยกินมาประมาณเมื่อไหร่ เพื่อให้คุณหมอสามารถวินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้นครับ
มันจะมีอาการเบื้องต้นที่เราจะสามารถสังเกตยังไงได้บ้างครับ
ส่วนมากหลังจากรับประทานไปแล้วประมาณหนึ่งสัปดาห์บางคนก็จะเริ่มมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามตัวปวดศีรษะบางคนก็จะมีอาการตึงๆที่คอเพราะว่าพยาธิตัวนี้มันมักจะไชเข้าสู่ระบบสมองนะครับแล้วก็จะเริ่มแบบมีคอแข็งขยับตัวลำบากนะครับแล้วก็ปวดศีรษะเยอะ แล้วก็มีไข้สูงแล้วอาจจะเริ่มซึมลงนะครับถ้ามีอาการสงสัยก็ไปโรงพยาบาลและแจ้งคุณหมอด้วยว่ามีประวัติรับประทานอาหารที่ดิบๆสุกๆมาคุณหมอจะวินิจฉัยโรคได้เร็วขึ้นครับ
อืมถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เกิดจริงๆแล้วไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเกิดจะต้องรับประทานจริงๆอ่ะก็แนะนำว่าต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานคือความเข้มข้นของการหมักโดยเฉพาะพวกกลุ่มปลาส้มหรือปลาร้าเนี่ยครับต้องได้มาตรฐานและระยะเวลาต้องได้มาตรฐานเช่นกันนะครับต้องเลือกบริโภคสินค้าที่ได้มาตรฐานนะครับแต่ถ้าเกิดจะแนะนำเนี่ยแนะนำว่าปรุงสุกจะดีกว่าครับ
แล้วเรื่องของอาหารที่มันมาในช่วงฤดูร้อนเห็นว่าอาหารมันจะมีการเสียบูดง่ายมีคำแนะนำไหมครับ
อาจจะต้องเลือกการบริโภคที่สดใหม่นะครับอาหารชนิดไหนที่ไม่แน่ใจเช่นสีเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็เน้นบริโภคอาหารให้หมดในแต่ละมื้อจะดีกว่านะครับถ้าเกิดไม่สามารถจะบริโภคได้หมดอาจจะต้องใช้วิธีการเก็บอาหารโดยอาจจะใช้วิธีการแช่เย็นหรือใส่ภาชนะบางอย่างครับก็คือการศึกษาก็คือสามารถจะฆ่าพยาธิได้ซึ่งการฆ่าพยาธิเนี่ยนอกจากการทำให้สุกแล้วโดยการต้มก็ยังมีวิธีการใช้กลุ่มพวกไมโครเวฟหรือรังสีก็พอจะป้องกันได้ด้วยเช่นกันครับระวังครับก็แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในเมืองไทยส่วนมากเนี่ยพยาธิคือปลาเนี่ยจะทำการแช่แข็งก่อนขนส่งมาอยู่แล้วก็จะมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันต้องอุณหภูมิต่ำแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณสามวันพยาธิมันถึงจะตายได้เต็มที่นะครับ
ถ้าอย่างเงี้ยอย่างปลาแซลมอนเนี่ยมันถูกแช่แข็งมาแล้วมันไม่มีไข่พยาธิไม่มีอะไรละแต่ถูกนำมาจัดวางเรียงที่ตลาดที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วใช้เรียงเป็นเวลานานมีโอกาสที่จะทำให้
มีโอกาสจากพวกสิ่งแวดล้อมการปรุงอย่างเงี้ยครับว่าเขียงปลากับเขียงสัตว์อื่นๆอาจจะต้องทำการแยกออกจากกันนะครับ